หลายคนเข้าใจว่า คนซื้อประกันต้องมีเงินเหลือ เรามาลองคิดแบบใช้สามัญสำนึกดูนะคะว่า คนมีเงินเหลือกับคนไม่มีเงินเหลือ คนไหนน่าจะต้องมีประกันมากกว่ากัน คนที่มีเงินเหลือจากโลกใบนี้ ก็ยังมีเงินเหลือให้คนข้างหลัง ยังไงเสียคนข้างหลังก็ไม่ลำบาก แต่คนไม่มีเงินเหลือจะต้องจากโลกนี้ไปแบบค่าตัวกลายเป็นศูนย์ และไม่มีเงินทิ้งไว้ให้คนข้างหลัง แล้วใครกันหนอที่จะพบกับความยากลำบาก เห็นไหมคะว่า ยิ่งไม่มีเงิน ยิ่งแปลว่าเสี่ยงไม่ได้ หลายคนอาจจะคัดค้าน อ้าว แต่ไม่มีเงินจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อประกัน ในความเป็นจริงนะคะ ไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่เงินไม่ว่าง เงินที่ได้มาทุกเดือนต้องถูกนำไปจ่ายเรื่องอื่นก่อน จึงไม่ค่อยเหลือมาถึงประกันชีวิต ทุกเดือนเปรียบเสมือนมีคนมาต่อแถว รับเงินที่คุณหามาได้ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอาหาร ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ แต่ประกันชีวิตอยู่คิวสุดท้าย และเงินถูกจ่ายให้เหลือถึงคิวสุดท้าย แต่หากคุณอยากให้ครอบครัวปลอดภัยอย่างแท้จริง ก็ตั้งแถวใหม่ คือให้ประกันชีวิตแซงคิวมาต่อด้านหน้าเลย คุณเปลี่ยน mindset ใหม่ว่า ประกันคือรายรับไม่ใช่รายจ่าย ประกันชีวิตก็คือรายรับที่แปลงร่างมาในรูปแบบรายจ่าย ในโลกนี้ทุกคนรู้วันเกิดไม่มีใครรู้วันตาย เรารู้ว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้จะมีอยู่จริงหรือเปล่า หลับตาวาดภาพนะคะ หากวันนี้ต้องขึ้นสวรรค์ไปก่อนวัยอันควร นั่นแปลว่ารายรับหายไปอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดกาลไม่มีวันกลับมาอีกเลย แต่รายจ่ายอยู่ครบทุกรายการ หากไม่มีเงินมาจ่ายแปลว่าไลฟ์สไตล์คนในครอบครัวจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หากคุณมีประกันชีวิต ประกันชีวิตจะเป็นเพียงรายจ่ายเดียวที่ไม่ต้องจ่ายต่อ แต่จะย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งรายรับ จ่ายรายจ่ายที่มีอยู่แทนหัวหน้าครอบครัว นี่จึงเป็นเหตุผลว่ายิ่งไม่มีเงินยิ่งเสี่ยงไม่ได้ หากวันนี้ครอบครัวของคุณเอง คุณไม่ได้ป้องกัน แล้วใครล่ะคะจะมาป้องกันครอบครัวคุณ และถ้าคุณไม่ปกป้องตอนนี้ แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะ ที่จะเหมาะสม อย่าลืมทำประกันเร็วไปหนึ่งปี ดีกว่าทำช้าไปหนึ่งวัน ทำประกันแล้วไม่ได้ใช้ ดีกว่าตอนจำเป็นต้องใช้แล้วคุณไม่มี ทำวันนี้ครอบครัวปลอดภัย ความสงบทางใจบังเกิดทันที mamimeepragun ขอบคุณบทความดีๆจากพี่เจฟชัยพัฒน์นะคะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และคอมเมนต์ให้ด้วย ขอบคุณค่ะ